มาดูงานติดตั้งลิฟต์นะครับ
ออกมาตรวจงานแต่ละครั้งก็ติด
ดูงานติดตั้งลิฟต์นะครับ สถานีบ้านโป่งก็ เริ่มดำเนินการแล้วฮะ ต่อไปก็จะมีลิฟต์อำนวยความสะดวกผู้โดยสารนะครับ ให้ ข้ามชานชาลาไปอีกฝั่ง อุปกรณ์ลิฟต์ก็มารอแล้วครับ ที่เคยอัปเดตให้ชมในคลิปที่แล้ว ก็เริ่มเอาเข้าไปติดตั้งแล้ว ก็หวังว่าอีกไม่นานจะเสร็จนะครับ จะได้
ช่างบอย